ในยุคที่มีแต่การบูลลี่และการกดดันทำให้ประชากรส่วนใหญ่มีอัตราและแนวโน้มการฆ่าตัวตายมากขึ้น และซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รวมถึงผู้มีความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้า แต่ถ้าใครที่อยากจะดูและใจกล้าพอ ก็มาฟังสปอยในซีรี่ย์เกาหลี Tomorrow สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูแต่ซีรีส์ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นด้วยชเวจุนอุก ผู้ชายที่ตกงานมาทั้งหมด สาม ปีแล้ว ไม่ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนก็แพ้เส้นสายทุกที แม้กระทั่งวันนี้ที่บริษัทผลิตปุ๋ย เขาก็แพ้เส้นสายอีกครั้ง ด้วยความที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง เพื่อนของเขาเลยชวนเขาไปสอบราชการจะดีกว่า แต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของเขาได้โทรมา เขาก็ไม่มีคำตอบให้กับแม่ เพียงแต่เดินเศร้าๆกลับบ้าน จุนอุกได้ไปเจอชายคนหนึ่งที่กำลังจะโดดสะพานและเขาก็ได้ทำการช่วยเหลือเอาไว้ และตอนนั้นคูยอนและอิมก็ได้เข้ามา เธอได้ให้สติกับชายไร้บ้านว่าจะฆ่าตัวตายทำไมคิดสั้นเหลือเกินนะ และจุนอุกก็ไม่พอใจกับการพูดของคูยอน และในตอนนั้นเองที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกัน ชายไร้บ้านก็ทำการกระโดดสะพานอีกครั้งหนึ่ง จุนอุกก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยชายไร้บ้านที่กำลังจะโดดสะพานอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าครั้งนี้ชายไร้บ้านและจุนอุกก็ได้พลัดตกจากสะพานไปทั้งคู่ ก่อนที่เขาจะหมดสติ เขาได้เห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดน้ำมาเพื่อที่จะช่วยชีวิตเขา ในเวลาต่อมาเขาตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เขาก็ต้องตกใจว่าทำไมตัวเองมีถึงสองคน เฮ้ย นี่ฉันกำลังฝันอยู่เหรอวะ ครูยอนได้บอกกับเขาว่า เธอคือยมทูตและเป็นหัวหน้าทีมของการจัดการวิกฤตแผนกวิญญาณแห่งสำนักงานจูมาดึง เธอได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ แต่ถ้าว่าเขาได้มาขวางการทำงานของเธอ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็แค่อาการของนายโคม่าและนอนเป็นผักอีกสักสองสามปีเองทำเอาจุนอุกถึงกับโวยวายว่าเฮ้ย นี่อุตส่าห์ช่วยคนนะ แล้วก็เป็นคนดีด้วย ทำไมถึงได้รับการตอบแทนแบบนี้ เธอบอกว่าตอนนี้ท่านประธานใหญ่แห่งจูมาดึงรับเรื่องของเขาแล้ว และที่สำคัญที่สุดตอนนี้ท่านประธานใหญ่กำลังหาวิธีอยู่ และนายก็มีหน้าที่ไปกับฉันเพื่อไปพบท่านประธานใหญ่ คูยอนพาจุนอุกเข้ามาที่ร้านเล็กๆ และเขาได้พบกับผู้เฝ้าประตู และจูยอนก็พาจุนอุกไปที่ประตู แต่ถ้าว่าอีกด้านหนึ่งของประตูนั้น จุนอุกก็ถึงกับอึ้ง โอ้โห นี่คือสำนักงานจูมาดึงเหรอเนี่ย จุนอุกก็ตกกระจายกับคนที่เฝ้าประตู ว่าจู่ๆลุงก็มาโผล่ที่นี่ได้อย่างไร เธอเลยบอกว่าคุณลุงสองคนนี้เป็นฝาแฝดกันไง แต่จุนอุกก็ยังตะลึงกับสถาบันจูมาดึงอยู่ดี คูยอน เธอได้พาจุนอุกมาที่ห้องรับรองของประธาน และบอกให้จุนอุกรอท่านประธานอยู่ที่นี่ เขาก็ได้สงสัยว่าท่านประธานคือใคร เธอก็ได้บอกว่าท่านประธานก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้ไง จุนอุกก็ถึงกับอึ้งไปเลย แล้วก็บอกว่า เฮ้ย นี่ฉันต้องเจอเง็กเซียนฮ่องเต้เลยเหรอวะเนี่ย จากนั้นครูยอนก็ไหลตามน้ำว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยข้างหลังมีเพลิงไฟนรกด้วยนะทำเอาจุนอุกถึงกับอึ้งท่านประธานของจูมาดึงเหมือนกับสาวยาคูเลยนะเนี่ยเธอเป็นห่วงเป็นใยพนักงานทุกคนในจูมาดึงไม่ว่าจะเป็นแผนกการค้าระหว่างประเทศหรือแผนกเทคนิคของจูมาดึงจากนั้นเธอก็มาที่ห้องของเธอและนำนมมาให้กับจุนอุกจุนอุกก็ถึงกับตกใจว่าคุณป้ามาจากไหนและยื่นนมให้กับผมจุนอุกก็กินโดยที่ไม่ปฏิเสธและจุนอุกก็ได้ถามคุณป้าว่าเออคุณป้าครับผมอยากถามว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงทำเอาท่านประธานของจูมาดึงถึงกับตกใจนี่นายเรียกฉันป้าเหรอก็ใช่สิครับไม่งั้นผมจะเรียกใครเธอก็ปรากฏร่างของเธอที่แท้จริงออกมาสวัสดีคุณชเวจุนอุกยินดีต้อนรับสู่สำนักงานจูมาดึงที่ผับแห่งหนึ่งพักจุนกิได้มาเก็บวิญญาณนักเลงที่เสียชีวิตแล้วจากนั้นผู้ช่วยของเขาได้รายงานเขาว่าวันนี้ท่านประธานเรียกหัวหน้าทีมพบในที่ประชุมนั้นหัวหน้าทีมต่างๆต่างรุมว่าคูยอนว่าเธอนี่แหละทำเรื่องปั่นป่วนทำให้มีการเรียกประชุมครั้งนี้ที่เธอทำให้คนที่ยังไม่หมดอายุขัยตายและถ้าอย่างนั้นจะมีทีมจัดการวิกฤตไว้ทำเพื่ออะไรในเมื่อปัญหาประชากรก็ลดลงอยู่ดีและที่สำคัญมันไม่เข้าท่าตั้งแต่ที่เธอมาจากนรกแล้วรวมถึงมาทำงานที่บริษัทของพวกเราเธอเลยบอกกับหัวหน้าทีมต่างๆว่าให้ไปถามคนที่พาเธอมาสิถ้าพวกคุณอยากหาความรับผิดชอบแล้วก็จุนกิบอกกับครูยอนว่าผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณตกลงอะไรกับท่านประธานไว้และที่สำคัญผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีทีมจัดการวิกฤตด้วยในเมื่อการฆ่าตัวตายมากขึ้น เธอบอกกับเขาว่าบางครั้งคนที่ไม่มีทางไปหรือฆ่าตัวตายอาจจะไม่อยากทำก็ได้นะเหมือนสังคมและสิ่งแวดล้อมต้อนเขาให้เขาจนมุมถ้าเขามีทางออกทางเลือกที่ดีเขาจะไม่ฆ่าตัวตายเขาบอกกับเธอว่าการฆ่าตัวตายนั้นก็เหมือนการปลิดชีวิตตัวเองลงมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการฆาตกรรมพวกเขาไม่เคยคิดถึงความทุกข์ของคนที่อยู่เลย
และมันก็เป็นเพียงการกระทำของคนที่เห็นแก่ตัวก็เท่านั้นเอง
ท่านประธานได้ชมจุนอุกที่เขาได้ช่วยชีวิตชายไร้บ้านเอาไว้และท่านประธานก็ขอโทษที่คนของเขาทำให้จุนอุกอยู่ในอาการโคม่าแบบนี้งั้นกฎบริษัทของมาจูดึงมาตรา สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง วรรคที่สองเราเป็นคนผิดเราจึงมีสองทางเลือกให้กับคุณทางเลือกที่หนึ่งคือนอนเป็นผักอยู่ที่เตียงอาการโคม่าเฉยๆไปเลยสามปีแล้วค่อยฟื้นหรือสองจะมาทำงานกับมาจูดึงและฟื้นขึ้นมาหกเดือนหลังจากนั้นนายสนใจไหมงานที่นายอยากทำไง และถ้านายฟื้นแล้วนายจะไปทำงานในบริษัทที่นายต้องการก็ได้นะ และไม่ว่านายจะสมัครงานที่ไหนนายก็สอบผ่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันไม่บังคับนายนะ ที่สำคัญนายสามารถศึกษาดูงานก่อนก็ได้ว่านายจะเลือกทีมไหน และนายจะได้ทำงานก็ต่อเมื่อทีมตอบรับนาย จุนอุกบอกกับท่านประธานใหญ่ว่าอ่ะฮะ ดีเลยผมชอบการทำงาน แต่ตอนนี้ผมต้องตื่นแล้ว และเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังท่านประธานใหญ่ ท่านประธานใหญ่ก็จัดการสั่งสอนจุนอุกซะเลย เมื่อนายอยากเลือกข้อที่หนึ่งงั้นก็ลองดู จุนอุกตื่นขึ้นมาเรียกแม่ แต่แม่ของจุนอุกก็ไม่ได้ยิน จนกระทั่งแม่ของจุนอุกเป็นลม และเขาก็ร้องขอประธานมาจูดึง งั้นผมเลือกข้อสองจะดีกว่า แล้วแม่ของผมจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เลย แม่ของเธอเป็นแค่โลหิตจางแบบเบาๆ ท่านประธานใหญ่ได้มาคุยกับหัวหน้าทีมแต่ละทีมว่าในประเทศเกาหลีมีการฆ่าตัวตายเฉลี่ยวันละ สี่สิบ คน ถ้าหนึ่งปีจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ถ้าดัชนีการฆ่าตัวตายยิ่งสูงขึ้น ประชากรยิ่งลดลงจะทำให้ประเทศนี้ล่มสลาย เพราะฉะนั้นทีมจัดการวิกฤตจะต้องมีเพื่อช่วยเหลือคนที่จะฆ่าตัวตาย และจุนกิได้เสนอกับท่านประธานว่าถ้าทีมจัดการวิกฤตไม่สามารถที่จะทำให้ดัชนีการฆ่าตัวตายลดลงล่ะ ท่านประธานจะมีทางออกยังไงล่ะครับ ก็แค่ยุบทีมการจัดการวิกฤตก็เท่านั้น ครูยอนถามว่าท่านประธานมั่นใจได้อย่างไร
ก็เพราะต้องเป็นแบบนั้นสิ่งที่เธอต้องการจึงจะเป็นจริง
และเธอก็รอพบท่านประธานหลังเลิกประชุมเพื่อที่จะบอกว่าแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพลังงานลบหรือที่เรียกว่า Red Line มีปัญหาน้อยลงกว่าแต่ก่อน แอดต้องขออธิบายก่อนว่าแอป Red Line จะบอกเกี่ยวกับพลังงานลบและผู้ที่คิดที่จะฆ่าตัวตาย โดยที่จะทำให้ทีมของครูยอนสามารถช่วยได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ที่สำคัญวันนี้ท่านประธานได้ต่อว่าเธอว่าการพูดที่จะช่วยเหลือคนที่จะฆ่าตัวตายนั้น เธอก็รู้นี่ควรที่จะพูดยังไง และเธอก็ต้องทำหน้าที่นี้ต่อไป ครูยอนบอกกับท่านประธานว่าทีมของเธอมีคนน้อย มีแค่เธอกับผู้ช่วยอิมเท่านั้น ที่สำคัญผู้ช่วยอิมทำงานตรงเวลาเป๊ะ ครบแปดชั่วโมงเมื่อไหร่นาฬิกาของผู้ช่วยอิมจะเตือน และเขาก็เลิกงานทันที ท่านประธานเคยหาคนให้กับทีมของเธอแล้ว แต่ถ้าว่ายมทูตส่วนใหญ่ไม่เลือกอยู่ทีมเธอ จากนั้นแอป Red Line ในโทรศัพท์มือถือก็มีการแจ้งเตือนเกิดขึ้น โนอึนบีอายุ ยี่สิบเก้า ปี มีพลังงานลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอเลยขอตัวไปคุยกับผู้ช่วยอิม ครูยอนบอกว่างานนี้เราต้องช่วยให้ได้ ไม่อย่างนั้นทีมเราโดนยุบแน่ จุนอุกได้มาดูการทำงานของยมทูต แล้วก็ได้เห็นทีมยมทูตของจุนกิ จุนอุกโคตรตื่นเต้นเลยใส่สูทผูกไทนี่แหละความฝัน แต่ท่านประธานบอกว่านี่ไม่ใช่ทีมของนาย นูนต่างหากคือทีมของนาย ไอทีมที่ว่าเนี่ยคืออยู่ทีมของครูยอน ครูยอนก็อยากจะปฏิเสธจุนอุกอะนะ แต่ทำยังไงได้เป็นเพราะเธอทำให้จุนอุกมีอาการโคม่า ก็ต้องยอมรับให้ทำงานด้วย เมื่อนายอยู่กับฉัน สิ่งที่นายต้องทำคืออากาศธาตุเข้าใจไหม ทำเหมือนว่าตัวเองไม่มีตัวตนอยู่ในทีม อย่ามาวุ่นวายและอย่ามาแส่ตอนฉันปฏิบัติหน้าที่ ผู้ช่วยอิมบอกว่าได้เวลาแล้วครับ ทั้งสามได้มาที่สถานีโทรทัศน์และพบเห็นโนอึนบี เธอถูกแฟนคลับของดาราคนหนึ่งชนจนล้ม และในขณะนั้นเองมอเตอร์ไซค์ได้เสียหลัก จุนอุกเห็นเข้าเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย ก็เพราะว่าเขากลัวมอเตอร์ไซค์จะชนเธอ ครูยอนเลยหยุดเวลาไว้ ทำให้เขาถึงกับอึ้งว่าเธอสามารถทำได้ด้วย เธอบอกว่าก็เป็นเพราะว่าเธอคือยมทูตไง เธอเลยสามารถหยุดเวลาไว้ได้ และเธอก็ทำรถมอเตอร์ไซค์หันทิศไม่ให้ชนโนอึนบี จุนอุกมาชมครูยอนบอกว่าโคตรเท่เลยเป็นยมทูตสามารถหยุดเวลาได้อีกต่างหาก ผู้ช่วยอิมอธิบายให้เขาเข้าใจกฎของทีม รวมถึงบอกเขาว่าเรามีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือคนที่คิดจะฆ่าตัวตาย และนี่คือแอป Red Line มันจะช่วยบอกเราว่าใครกำลังจะฆ่าตัวตาย นี่เหรอครับคือแอป Red Line โอ้โห โคตรคูลเลย ทั้งสามคนได้แทรกซึมตัวเข้ามาโดยการเป็นโปรดิวเซอร์น้องใหม่ของบริษัท และวันนี้โนอึนบีต้องสัมภาษณ์นักเขียนการ์ตูน เธอต้องศึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาในการ์ตูนเล่มนั้น ในขณะที่เธอกำลังอ่าน ทำให้เธอย้อนกลับไปในอดีตและคิดถึงความหลังที่เธอถูกบูลลี่ ถูกเหยียดหยามจากสายตาของเพื่อน และทุกคนเลือกปฏิบัติกับเธอ แถมโต๊ะที่เรียนยังถูกเอาไปเผา พอเธอเริ่มอ่านแล้วเธอก็เริ่มรับไม่ได้เธอได้มาคุยกับผู้จัดการแล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถที่จะสัมภาษณ์นักเขียนการ์ตูนคนนี้ได้ แต่ผู้จัดการก็ไม่ยอมเพราะเธอไม่มีเหตุผลที่ดีที่จะแก้ตัว ในขณะที่เธอกำลังสัมภาษณ์นักเขียนการ์ตูนผู้นี้อยู่ เธอรู้สึกประหม่าแล้วก็กลัว จนเธอลืมไปว่าเธอต้องสัมภาษณ์หัวข้อไหน จนกระทั่งหัวข้อสุดท้ายคือการแก้แค้น โนอึนทนไม่ได้และลุกหนีออกจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ แล้วมีอาการที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ในขณะนั้นครูยอนได้ยินทั้งหมด จุนอุกบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่านักเขียนคนนี้มีอะไรร้ายๆซ่อนอยู่ ทำให้ครูยอนเอะใจแล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า หรือว่าโนอึนกับนักเขียนคนนี้จะมีอดีตเบื้องหลังกันนะ เธอจึงสั่งให้ผู้ช่วยอิมไปเอากุญแจไขความลับแห่งความทรงจำมาให้เธอ และผู้ช่วยอิมก็บอกว่าการที่ใช้พลังวิเศษก็ต้องขอทางบริษัทเหมือนกัน เมื่อได้กุญแจมาครูยอนจะเข้าไปในความทรงจำแต่ทว่าผู้ช่วยอิมนาฬิกาก็ดังซะก่อน แจ้งเตือนว่าหมดเวลาการทำงานของเขา และเขาก็บอกกับครูยอนว่ากรุณารักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเขาด้วย ครูยอนไม่อยากจะยอมเพราะไม่อยากเอาไอ้ครึ่งครึ่งกลางๆนี่ไปด้วย นั่นก็หมายถึงจุนอุกนั่นเอง จุนอุกบอกว่าใช่อดีผมมันครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ อีกครึ่งหนึ่งเป็นวิญญาณ แต่ในที่สุดแล้วครูยอนก็ต้องยอมให้ผู้ช่วยอิมกลับไป และก็ทำงานกับจุนอุก ครูยอนบอกกฎเกณฑ์ให้จุนอุกรู้ว่า ในความทรงจำของคนแต่ละคนมีเรื่องที่น่ากลัวมากๆ แต่ถ้านายปอดแหก นายก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปในนั้น จุนอุกบอกว่าใครที่ไหนปอดแหกไม่ใช่ผมแล้วแหละ ครูยอนก็บอกว่าอย่าพูดมากเลยถ้าไม่ปอดแหกก็ตามมา ข้อสำคัญก็คือการเข้าไปในความทรงจำนั้น อย่าแตะต้องอะไรเด็ดขาด ครูยอนเปิดประตูเข้าไปในความทรงจำพบกับโนอึนที่กำลังลบกระดานเพราะมีแต่คำด่าเธอไว้ กระจกที่อยู่ในความทรงจำก็เริ่มแตก ครูยอนจึงต้องหาประตูบานใหม่เพื่อที่จะต่อความทรงจำและจุนอุกก็ตามครูยอนไป จนกระทั่งถึงรถไฟฟ้า ความทรงจำของเธอเริ่มเปลี่ยน และในขณะนั้นครูยอนได้ทำกุญแจตก ความทรงจำเริ่มร้าวขึ้น ครูยอนกับจุนอุกจะออกจากความทรงจำได้หรือไม่ หรือว่าประตูบานต่อไปจะไปโผล่ที่ไหน ติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ